ส่วนสาวสวยคิวทองนะคะอย่างสาวอิงฟ้าวราหะค่ะ ก็ออกมาเปิดใจนะคะหลังจากที่ภาพยนตร์ที่เล่นกับหนุ่มพีพีกฤษฏ์เนี่ยต้องถูกเลื่อนถ่ายทำค่ะ ทำแฟนๆแอบเสียดายไม่น้อยค่ะ หลังจากภาพยนตร์โปรเจกต์ดีที่สาวอิงฟ้าวราหะร่วมแสดงกับหนุ่มหน้าหวานอย่างพีพีกฤษฏ์เกิดสะดุดเป็นอันต้องเลื่อนการถ่ายทำออกไปแบบไม่มีกำหนด ล่าสุดค่ะอิงฟ้าเองก็ยืนยันว่าโปรเจกต์เนี่ยไม่ล่ม แค่เลื่อนถ่ายทำออกไป แต่ก็เชื่อว่าถ้าทุกอย่างเคลียร์ลงตัวได้กลับมาทำงานด้วยกันแน่นอนค่ะ
หนังไม่ได้ยกเลิกค่ะ แต่ว่าแค่เลื่อนในการถ่ายทำไปแค่นั้นเองค่ะ จริงๆได้มีการพูดคุยว่าอาจจะเป็นสิ้นปีนี้หรือว่าเป็นต้นปีหน้าเราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะจะสะดวกถ่ายช่วงไหนใช่ค่ะคือจริงๆเข้าใจเขานะเพราะว่าตอนที่เราเวิร์กช็อปด้วยกันเราก็เห็นถึงความพยายามของเขาอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่าตั้งใจแล้วก็ทุ่มทุนเหมือนกัน แต่ว่าเราเข้าใจว่าความพร้อมของคนเรามันมันหลายอย่าง สามารถรอได้เพราะว่าที่เลื่อนไปแล้วก็มองว่ามันจะเป็นช่วงเวลาทุกอย่างมันมีช่วงเวลาความเหมาะสมของมันด้วยแหละแต่ว่าก็โอเคค่ะเข้าใจได้มันมันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้น